ก่อนอื่นก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ดูนะครับ ไม่ต้องใส่ล้อครับ รองเท้าไม่ต้องใส่ล้อ นะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพัดถิ่นเกิดสู่แดนไกลนะครับ วันนี้ จะมารีวิวเรื่อง ถนนลื่นนะครับ สามารถ ใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาก็ ไหลได้นะครับ เดี๋ยวดู เหมือนน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ ฝนตกครับ ทำให้เป็นน้ำแข็ง ดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ลื่นมาก จนทำให้ รถไหลลงข้างทางนะครับ ขนาดรองเท้าผ้าใบธรรมดาก็ยังไหลเลย นะครับ ใส ใสมากนะครับ แล้วนี่ใครจะมาช่วยแล้วนี่นี่ เห็นไหมครับ เป็นโฟวินก็ขึ้นไม่ได้ เพราะถนนมันลื่นครับ ดูนะครับ